Kaset ห้า จี Podcast สื่อเสียงที่จะนำพาเกษตรกร สร้างเกษตรคุณภาพ ด้วยองค์ความรู้ที่จะยกระดับเกษตรกรให้เป็นนักธุรกิจการเกษตร ด้วยความรู้ใหม่ๆ จากภาคเทคโนโลยีการเกษตร ที่จะพัฒนาให้เกษตรกร มีชีวิตที่ดี มีสุขภาพที่ดี สร้างผลผลิตที่มีคุณภาพ เพื่อสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับผู้บริโภค และทำการเกษตรที่จะช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อมติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Kaset ห้า จี Podcast
ก่อนโควิดนี่ <laughs> วันหนึ่งนี่เป็นร้อยสายเลยครับ
เป็นร้อยสาย
สายครับ คือศึกษาเรื่องทำไร่อ้อยยังไงอะไรประมาณนั้นนะครับ
Kaset ห้า จี Podcast ในตอนนี้นะคะ เราก็เดินทางกันมาที่ไร่ของคุณวีนัส สำราญวงศ์ ตำบลหินโคน อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์เกษตรคุณภาพที่ไม่เคยพกโทรศัพท์มือถือเลยค่ะ เพราะสายแน่นจนต้องให้ภรรยาคอยรับ เหมือนเป็นผู้จัดการส่วนตัวดารายังไงอย่างนั้นเลยค่ะ คุณวีนัสเป็นใคร ทำไมใครๆก็อยากโทรหา ไปฟังคำเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ Kaset ห้า จี Podcast ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่กับคุณวีนัส สำราญวงศ์นะครับที่ไร่อ้อยอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่ากว่าที่ Kaset ห้า จี จะได้มานั่งตรงนี้นะครับได้พูดคุยกับคุณวีนัสเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กง่ายๆเลยครับไม่พกโทรศัพท์เหรอพี่
ไม่พกครับ
ทำไมไม่พกอ่ะ
<laughs> ก็ ช่วงช่วงนั้นนะครับก็ คนก็จะมาดูงานเยอะนะครับพอดีต่อละวันก็
ครับ
รับโทรศัพท์นะครับ
ครับ
แบบเดี๋ยวโทรมาเดี๋ยวโทรมาเดี๋ยวโทรมาก็เลย ให้แฟนถือครับก็เลยไม่ถือเลยนะครับผมก็ไปทำงานนะครับแฟนก็รับโทรศัพท์นะครับ
มีคนโทรมากๆขนาดนั้นเลยพี่
ก่อนโควิดนี่ <laughs> วันหนึ่งนี่เป็นร้อยสายเลยครับ
เป็นร้อยสาย
สายครับ คือศึกษาเรื่องทำไร่อ้อยยังไงอะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม อ๋อเขาโทรมาทำมาปรึกษาเรื่องการทำไร่อ้อยเนี่ยเหรอ
ครับ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดยาอ้อยการผสมปุ๋ยนะครับ
อืม การที่คนโทรมามากๆเนี่ยผมว่าเอ่อพี่ต้องเก่งอะไรพี่จบอะไรมา
ป สี่ ครับ
จบป สี่ เอ้า ไม่ได้เป็นด็อกเตอร์อะไรใช่ไหม
ไม่ครับจบป สี่
จบป สี่ เอ่อแล้วทำไมถึงมีความรู้เยอะขนาดนี้คนถึงมาปรึกษาอะไรมากมายขนาดนี้พี่
ก็ขออนุญาตนะครับเล่าเล่าตอนเริ่มต้นเลยนะครับ
เอาเลย เอาเลยพี่
ก็คือ ช่วงอายุสิบแปดปีนะครับก็ได้ไปเดินทางไปทำงานที่ซาอุนะครับ
ครับ
ไปทำงานนี้ไม่ไม่เกี่ยวกับการทำเกษตรนะครับ
นะ
แต่ตรงที่ผมไปทำเนี่ยเมืองตาอิฟนะครับบริษัทอื่นนะครับเขาจะปลูก พวกพืชบนดินน้ำมันนะจะเป็นพวกฟักทองพวก
ดินดินอะไรดินน้ำมัน
ดินดินทรายนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นดินน้ำมันมันทำยากนะครับ
อ๋อดินทราย อ๋ออ๋อแสดงว่าเป็นดินทรายเอ่อแสดงว่าเป็นบ่อน้ำมันอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ครับบ่อน้ำมันครับเขาก็เขายังทำได้นะครับเราไปดูเขาก็
โอเค อ่าอ่า
คือดูหลายๆอย่างก็ได้ความรู้มา
ครับ
แล้วเราก็เป็นลูกชาวนาด้วยนะครับ
ครับ
ก็สนใจพวกเขาทำอย่างนั้นก็มีพวกหัวหน้างานเขาด็อกเตอร์มาจากฟิลิปปินส์เขาก็มาสอนอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ไปดู
สอนสอนที่
ที่นั่นนะครับที่ทำครับส่วนใหญ่จะเป็นครับเลิกงานก็ไปซื้อแตงโมอะไรก็ไปดูไปดูเขาทำครับเพราะเราสนใจอยู่แล้วนะครับ
ที่นั่นเลย ที่ซาอุ ครับ ครับ
เราก็คิดอยู่แล้วว่าเออ วันไหนได้กลับไปบ้านเรานะ เราต้องไปทำนะครับ
พี่วินัยครับไอความรู้ที่เราไปดูเขาปลูกพืชบนดินทรายนะตอนนั้นคือมันคืออะไรฮะ
ก็คือมีพืชพวกแตงโมลูกยาวๆนี่แหละครับแล้วก็ฟักทองนะครับแต่เวลาเขาใส่ปุ๋ยนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ปุ๋ยทุกชนิดนะครับเขาจะเอาเน้นแบบ ใช้ น้ำยูเรียนะครับเขาจะแช่น้ำยูเรียไว้นะครับแล้วก็มาราดราดราดมาหมักนะครับ
อ่า ครับ
มามาทำให้มันย่อยเร็วนะครับ
อืม
ก็ได้ตัวนั้นแหละครับเราคิดว่าเออ
อ๋อ
ถ้าเราได้ตัวนี้ไป เราไปทำบ้านเรามันก็โอเคนะครับ
อืมพอกลับมาเมืองไทยเนี่ยเอาความรู้ตรงนั้นมามาใช้อะไรได้บ้างครับ
ผู้ใช้ได้หลายอย่างเลยครับ
ครับ
ทีแรกก็มาทำกับข้าวครับ
คือมามาปุ๊ทำนาข้าว
มาทำปลูกนาข้าวครับ
อ๋อโอเค
มาปลูกข้าวนี้นะครับแต่ด้วยด้วยการที่ เราอยู่กับพวกฝรั่งนะครับนานก็มาทำอะไรคือจะมีการทดทดสอบทดลองนะครับ
อืม
มาปลูกข้าวอยู่ประมาณปีสองปีนะครับ
ครับ
ก็มาคิดต้นทุนนะครับต้นทุนการผลิตการขนาดเราประหยัดสุดๆแล้วนะครับเวลาเราผลผลิตเวลาเก็บเกี่ยวนี่ โลละแปดบาทเก้าบาทนะครับพอไปขายแล้วเรา
อืม อืม
คือหักต้นทุนที่ลงไปแล้วนะ สิบไร่อย่างนี้นะครับเหลือประมาณหมื่นกว่าบาทสองหมื่นต่อปีนะครับ
ครับ
มันมันไม่ไหวนะครับ
สิบไร่นี่เหรอ
ครับสิบไร่
เหลือ เหลือหมื่นสองหมื่น
ครับเพราะว่าสิบไร่นี่ผู้จัดการที่นาแถวภาคอีสานนี่นะ ไม่เกินไร่ละสี่ร้อยกว่ากิโลถึงห้าร้อยกิโลนะครับ
อืม
สิบไร่นี่ตีเอาเลยสี่ตันกว่านะครับ
สี่ตันกว่า
ครับแล้วมาหักข้าวปลูกมาหักค่าไถสองครั้งค่าปั่นโรตารี่ค่ารถเกี่ยว
อืม อืม
ถ้าคนไม่คำนวณไม่รู้นะครับ
อืม อืม
ถ้าอยู่ได้ทุกวันนี้ก็คือคนที่ทำนาอยู่ได้ภาคอีสานนะตามผมดูนะ
ครับ
เงินช่วยเหลือของรัฐบาลนะครับ
อืมอืมอืมพี่วินัยครับเอ่อไปอยู่ซาอุกี่ปีครับ
สี่ปีครับ
แล้วนอกจากซาอุมีที่ไหนฮะ
แล้วมาอยู่บรูไนอีกเก้าปีนะ
โอ้สิบสามปี
สิบสามปีครับ
โอ้โหอยู่นานเลยเนาะเออลืมถามไปว่าไปอยู่ซาอุกับบรูไนอ่ะไปทำอะไรบ้างครับ
ครับผม อยู่ซาอุก็ทำงาน วางท่ออ้อมอ้อมวางท่อเมนอ้อมเมืองนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เกี่ยวกับเกษตร
ไม่เกี่ยวกับเกษตรนะครับ
วางท่อท่ออะไรฮะ
ท่อน้ำเสียนี่แหละครับ
อ๋อครับ
แล้วก็มาบรูไนก็บ้านจัดสรรนะครับ
เอา
ประมาณ สามสี่ หมื่นหลังนะครับที่ทำอยู่นะครับ
อ๋อ อ๋อไม่ไม่
ไม่เกี่ยวกับเกษตรนะครับ
ไม่เกี่ยวกับเกษตรอีกเหมือนกัน
ไม่เกี่ยวกับเกษตรครับ
ทั้งสองที่ไม่ว่าจะซาอุกับบรูไนก็ก็คนคนละอย่างวางท่อกับก่อสร้างไม่เหมือนกันเนาะ
คนละอย่างเลย ครับ ไม่เหมือนกันครับ
ไม่ใช่เกษตรเลย
ไม่ใช่เกษตร
อ๋อ แสดงว่าตอนที่ไปอยู่ซาอุกับบรูไนเนี่ยไปทำงานที่ไม่เกี่ยวกับภาคการเกษตรเลย
ครับผม
แต่เราเป็นคนเกษตรอยู่ไหม
ครับผม
แล้วเราไปดูงานไอการปลูกพืชบนดินทรายเนี่ย
ครับ
เราก็มีมีความอยากเอาความรู้ตรงนั้นมาใช้กับเมืองไทยถูกไหม
ครับ
แล้วตอนนั้นที่บ้านทำอยู่ไหม
ทำนาครับ
ทำนาทำกี่ไร่พี่
ไม่เยอะนะครับตอนนั้นก็ทำสิบกว่าไร่อย่างนี้แหละครับไม่ไม่มีที่ดินนะครับไม่มีที่ดินเยอะนะครับ
นาเนี่ย ครับ
พ่อพ่อก็มีที่ดินแค่สิบสามไร่นะครับไม่มี
อืม
<laughs> ตอนนั้นยังยังไม่ได้แต่งงานกับแฟนนะครับย้ายมาบรูไนนี่ก็กลับมาบ้านมาพักนะครับก็มาแต่งกับแฟนนี้นะครับ
ครับ
ก็มาอยู่นะครับพอมาอยู่แล้วก็มาทำนาเหมือนเดิมเลยครับ
แล้วไม่ได้เอาความรู้ตรงนั้นมาใช้จริง
ก็ ใช้อยู่ครับเอาความรู้มาใช้แต่เราได้ผลผลิตเยอะ
ๆอืม
เราได้ข้าวนี่ได้ถึง เปอร์เซ็นต์นี่ถึงสี่ สี่สิบสอง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะนะครับแต่ก็ยังก็โลโลหนึ่งก็แค่ สิบ สิบบาทอะไรประมาณนี้เก้าบาทตอนตอนผมทำนั้นมันมันไม่ถึงขนาดนี้ด้วยมันประมาณเจ็ดบาทนะครับเจ็ดแปดบาท
ครับ ครับ
มันก็อยู่ไม่ได้อยู่ดีนะครับ
อืม
ก็เลยใจไม่อยู่แล้วจะกลับเมืองนอกอีกนะครับก็เลยขี่รถ
ครับ อ่า
ไปหาเพื่อนที่บ้านคูขาดบ้านโนนสีคูนนี่แหละครับ
อ่าฮะ
เพื่อนเพื่อนคนนั้นนะครับแต่ก่อนที่อยู่เมืองนอกนี่เขาไปขับรถให้ผมนั่งนะครับเขาเป็นอ่าคนขับรถ
หืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปอยู่นู้นแสดงว่าเป็นเป็นหัวหน้าเป็นโฟร์แมน
ครับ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 
อ๋อ
เขาก็ไปขับรถให้ผมนั่งทีนี้นะครับพอเขากลับมาก่อนพอผมมาทีหลังเขาแล้วผมว่า จะกลับไปชวนเขาไปอีกนะครับก็เลยไปบ้านเขานะครับอันนี้คือชีวิตเป็นมาเลยนะครับ
ครับ อืม แต่ก็ไม่ได้กลับไปใช่ไหม
ไม่ได้กลับไปพอไปเห็นบ้านเขาเนี่ยไปถามเขา เราก็ตกใจแล้วนะครับมีเขามีลานซื้อข้าว
โอ้
มีลานซื้ออ้อยมีรถพ่วงหกเจ็ดคันนะครับ
อืม อืม
มีทุกอย่างนะครับ
อืม
เราก็คิดว่าเออ
อืม
เขาไป อยู่นู้นเขาขับรถให้เรานั่งแต่
อืมเราเราเป็นเจ้านายเขาเขา
เออไม่ใช่เป็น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 หัวหน้านะครับตอนนั้นครับไปอยู่นานเขาเลยให้เป็นแบบหัวหน้า
เป็นหัวหน้าเขาครับ แสดงว่าไปอยู่นู่นเราเป็นหัวหน้าเขา
ครับ
และกลับมานี่เขาสามารถพัฒนาตัวเองจนจนมีอะไรรถรถพ่วงรถ
รถพ่วงห้าหกคันครับมีลานซื้ออ้อยซื้อข้าวคือเป็นมีที่เป็นห้าหกร้อยไร่
โอ้
ก็เลยไปถามเขา
อืม
เขาบอกว่าหัวหน้าหัวหน้านะหัวหน้าหัวดีๆนะคือไม่มาปลูกอ้อย
อืม
ว่าพี่ทำอะไรถึงรวยแท้เขาบอกเขาปลูกอ้อยอ่าผมก็เลยว่าอ้าว
อืม
ถ้าพี่คนนี้เขาปลูกอ้อยรวยขนาดนี้
อืม
เราก็น่าจะทำได้นะครับนี่คือทางมาปลูกอ้อยเลย
อ๋ออันนี้ อันนี้คือที่มาของการจะมาปลูกอ้อย
ปลูกอ้อยครับเปลี่ยน
โอเค
ครับผม
ครับ
ก็ถือเป็นบุคคลที่มีที่มาที่ไปน่าสนใจจริงๆนะคะ จากโฟร์แมนที่มีพ่อแม่ทำนานำพาเขาไปสู่การเป็นเกษตรกรไร่อ้อยได้อย่างไร ติดตามกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้ฟังกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Kaset ห้า จี Podcast ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ